ค่ะท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการแสงส่องธรรมอยู่นะคะและสำหรับในช่วงนี้เราจะมาเปิดรับสายสนทนากันค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าอยากจะโทรเข้ามาสนทนาธรรมกับดรแม่ชีก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่กด SMS เข้ามานะคะพิมพ์ V เว้นวรรค H6 ตามด้วยชื่อและเบอร์โทรศัพท์นะคะเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับส่ง SMS มาที่ 4838377 ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอรับสายก่อนนะคะสวัสดี ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ชี
ค่ะ
ค่ะคือหนูอยากถามว่า ลูกค่ะเกิดมาเขาปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะเขามีกรรมอะไรคะ
อะไรนะคะ
เขามีกรรมอะไรคะเขาปากแหว่งเพดานโหว่ต้องแก้ยังไงคะ
ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
รบกวนพูดดังหน่อยค่ะ
เออคือ เออลูกชายหนูค่ะเขาเกิดปากแหว่งเพดานโหว่
ค่ะ
ต้องแก้ยังไงคะมีกรรมอะไรคะ
อ๋อ น่าจะสามีโยมชอบตกปลาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็ รักษาได้นี่คะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะรักษาได้ตอนนี้ก็รักษาไป ทำปากแล้วค่ะไปเพดาน
อืม ให้โยมผู้ชายเนอะ เอาให้โยมผู้ชายเอาดินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเบ็ดมาตัวหนึ่งนะเบ็ด
ค่ะ ดินนะคะ ค่ะ
ซื้อเบ็ดมาตัวหนึ่งแล้วก็เอาดินเนี่ย ใส่มือไว้
ค่ะ
แล้วก็เอาเกลือเนี่ยวางไว้บนดินแล้วก็เอาเบ็ดอะวางไว้บนเกลืออีกทีหนึ่ง แล้วให้กำแล้วอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยใช้ของเหล่านี้เบียดเบียนสัตว์ใดไว้
ค่ะ
ร้อง ร้องเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนสัตว์ใดไว้ด้วยของในมือนี้ ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ค่ะ
นะคะ กลัวไหมคะเนี่ยตอนเห็นหน้าลูกตกใจไหม
ตกใจค่ะ
<laughs> แล้วยอมผู้ชายเราตกใจไหม
ตกใจค่ะ
นั่นตกปลาไว้ค่ะปลาที่ไปตกอะเป็นปลาที่เขาไปปล่อยไว้แบบว่าปล่อยแบบว่าอย่างคนที่มีเคราะห์อย่างเงี้ยเขาไปปล่อยปลาไว้
อ๋อนี่
แล้วก็กรรมมันส่งผลมาเป็นที่อาศัย
ค่ะ
ว่าโยมผู้ชายไปตกเอาตัวที่เขาปล่อย
ค่ะ
อันนี้ตกเล่นหรือว่าตกเอามาทานนะ
ตกทานตกเล่นอะไรโยมผู้ชายชอบตกปลา
ค่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออหนูลองทำดูนะคะ จะ
ค่ะ
ลูกจะได้หายเร็วๆ
ค่ะ
เพราะว่าอาการที่ลูกเป็นน่ะลิ้นมันสั้นด้วยเวลาที่จะพูดสื่อสารกับใครถ้าไม่แก้ไขก็อาจจะพูดติดขัดหน่อยแต่ถ้าแก้ไขแบบนี้เมื่อกำดินเสร็จแล้วแล้วให้เอาดินไปทิ้งน้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสายต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีหนู ถามไปนานแล้วหนูเลยคิดว่าจะไม่ตอบแล้ว
<chuckles>
ค่ะรบกวนถามอะค่ะว่าพอดีหนูมีคือไม่ใช่ตัวเองอะค่ะเป็นสามีอะนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ ไป เกี่ยวมีเกี่ยวกับทำให้เกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ก็คือ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจทำหรือทำอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าคือ คนที่เป็นคู่กรณีเราเขาก็ใส่ร้ายเราว่าเราทำอย่างนั้นโทษแต่จริงๆเนี่ย
อืม
คือเกิดจากเขาอะ
อืม
มาทำให้ตัวเขาเองอะแต่ว่ามันเป็นเราอะ คือจะบอกว่ายังไงดีอะ
แม่ชี แม่ชีพูดได้ไหมแม่ชีพูดได้ไหม
เหมือน ได้ค่ะ
สามีเป็นทำข้าราชการหรือเปล่า
ค่ะ
สามี เคยใช้ของในราชการหรือเปล่า
เคยใช้ไหมก็ใช้อะค่ะ
ใช้อย่างเช่นน้ำมัน เติมน้ำมัน
รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำมันรถใช่ไหมคะ
ก็ใช้รถใช้น้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ตรงที่ไปเขียนบิลเพิ่มหรือว่าไปเติมเพิ่มเติมเกินแล้วมาเบิกมันส่งผลมาเป็นกรรมตรงนี้ เราไม่ได้ทำแล้วแต่มันสะท้อนมาว่าเราเป็นคนทำเพราะว่านี่กรรมที่เรามีกรรมกับทรัพย์ของแผ่นดินเพราะเราเป็นข้าราชการ
อืม
ให้โยมซื้อเทียนนะ15เล่มเทียนที่บูชาพระ15เล่มให้โยมผู้ชายจุด
สีขาวหรือสีเหลืองค่ะ
สีอะไรก็ได้เอามัดรวมกันแล้วให้โยมผู้ชายจุด
ค่ะ
จุดแล้วหาภาชนะใส่นะไม่ต้องจุดต่อหน้าพระจุดที่กลางแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
จุดที่กลางแจ้งใส่ถังไว้เนอะใส่ถังพอ
จุดกลางใช่ ใส่ถังหรือใส่ถาด
ใช่ตั้งพอตั้งเทียนได้แล้วอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับทรัพย์ของแผ่นดินตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอยู่ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เชื้อเพลิงทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเอาของหลวงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จงได้ยินในคำอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์หนูขอจดนิดนึง <laughs> จดไม่ทันข้าพเจ้าเคยมีกรรม
อืม อืม กับทรัพย์ของแผ่นดินอ่าฮะ
ต่อทรัพย์ของแผ่นดิน ค่ะ
จากการประกอบอาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกรรมกับเชื้อเพลิง ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
จาก ขอให้ แม่พระ
ธรณีเป็นพยาน
ธรณี เป็นพยาน
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
ขอ
ขออโหสิกรรม
อโหสิกรรม ค่ะ ของโยมเรื่องโยมเป็นตัวอย่างดีมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะท่านผู้ชมรายการอาจจะเคยเขียนบิลเพิ่ม <chuckles> อาจจะ
อ๋อคือถามว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นคือเหมือนกับไม่ได้ไป
ไม่ เติม เติมไม่ใช่ค่ะในลักษณะนี้คือเติมน้ำมันหลวงมาใช้ในเรื่องของส่วนตัวอาจจะขับมาบ้านหรืออาจจะขับไปตรงไหนที่ไม่ใช่เรื่องในหน้าที่การงาน
อืม
เราอย่าคิดว่าเราทำงานอยู่ถ้าเราเลี้ยวออกไปเรื่องส่วนตัวเมื่อไหร่กรรมตรงนี้มันก็สะสมมาทั้งๆที่เราไม่ได้ทำ
อืม อืม
อืม
อืม ค่ะ
ชัดเจนนะคะอันนี้ชัดเจนมาก <chuckles>
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูขอทวนนิดนึงถ้าข้าพเจ้าเคยมีกรรมต่อทรัพย์ของแผ่นดินจากการประกอบอาชีพ
ค่ะ
จากเชื้อเพลิง
ค่ะ
ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
อือฮึ ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะแล้วก็จุดกลางแจ้ง
จุดกลางแจ้งรอจนฝ่าเทียนจะหมดอะค่ะ
พอ ค่ะ
รอมองเปลวไฟอยู่อย่างนั้นน่ะเคยคิดอะไรได้ตอนนั้นก็ให้อธิษฐานไป แบบคิดว่า
อืม
สิ่งที่ถูกใส่ร้ายคือกรรมที่ทำกับทรัพย์ของแผ่นดินให้สิ้นสุดวันนี้
อืม
อืม
ให้สิ้นสุดวันนี้มองไฟไว้มองไฟ มองเทียนไว้อะค่ะ
มองเทียนไว้
ค่ะ
แล้วก็ กรรมอะไรนะ ให้สิ้นสุดวันนี้
ให้สิ้นสุดวันนี้ค่ะ ตอนนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นคดีหรือเป็นอะไรมันก็จะจบ
อืม
นะคะลองดู
รอจนกว่าเทียนจะหมดคิดอะไรได้ก็คือ
ค่ะ
ขออโหสิไปตรงนั้นขอให้จบขอให้คิดในสิ่งดี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราก็คือเราเคยจองเวรกับเขาว่ายังไงขอให้มันอย่ามีต่อกันอีกไม่ว่าเขาหรือเรา
สิ่ง ไว้อย่างไร เพราะว่าต้องไปบอกเขาไง
<chuckles>
จริงๆเราทำได้ไหมอะ หมายถึงว่าเราทำด้วยไหมหรือว่า
ไม่อะค่ะ
ให้เขาทำ
ให้สามีทำ
อืม ค่ะ
ลองดูค่ะทำเสร็จ
ค่ะค่ะ
ทำเสร็จรู้เรื่องเลยค่ะของแม่ชีไม่เลี้ยงไข้
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะแล้วเออแม่ชีรู้ได้เนาะ
<chuckles>
งง
งง
แบบทำไมแม่ชีถึงมองว่าเขาเป็น ต้องมันต้องเป็นแบบเหมือนถูกใส่ร้ายนี่จะเป็นเรื่องราชการเท่านั้นนะคะ
อ๋อมันอันนี้มันแสดงขึ้นมาชัดเจนค่ะพอโยมถามมาก็ชัดเจนเลย
คือจากตัวโยมใช่ไหมคะตัวหนูใช่ไหม
ใช่ เสียงที่ถามมามันชัดเจนว่าต้องรับราชการ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ก็ลองทำดูนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะกราบนมัสการคุณแม่ชีนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ชีค่ะ
แม่ชีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ชีหนูป่วยเป็นโรคลมชักอะค่ะ
ค่ะ
หนูมีกรรมอะไรนะคะ
นานเท่าไหร่แล้วคะ
1 ปีแล้วค่ะตั้งแต่วันที่1 มกราปี54อะค่ะ
หนู
ตั้งแต่
เรียนหนังสือ
คืนนั้นเลยอะค่ะ
หนูเรียนหนังสืออยู่ชั้นไหน
ปีสองค่ะแล้วหนูก็ออกมา ที่มนเรศวรค่ะ
อ่าแล้วไม่ได้เรียนต่อเหรอคะ
แล้วหนู ไม่ได้เรียนค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าพ่อแม่หนูไม่มีตังค์
แม่พูดได้มะ
คะ
ตอนที่หนูมีโอกาสเรียนน่ะหนูสร้างกรรมกับพ่อแม่เยอะมากเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
หนูทำร้ายจิตใจท่านเยอะ อาการลมชักของหนูบางวันหนูไม่ได้เป็นอะไรหนูบอกปวดหัว
ใช่ค่ะ
แล้วบางวันหนูรู้สึกว่าเบื่อหนูก็ทิ้งทุกอย่างอ่ะห้องหนูรกมากเลยอ่ะห้องหนูสกปรกมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนูต้องทำความสะอาดเนอะเปลี่ยนนิสัยหมดทุกอย่างเลยคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ด้วยกันไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ค่ะแต่ท่าน
อยู่ แต่ท่านเบื่อเราแย่แล้วล่ะ
คือท่านต้องจด อ่าอะไรนะคะ
ท่านเบื่อเราแย่แล้วล่ะ
อุ๊ย <chuckles>
หนูฟังแม่นะ
แล้ว ค่ะ
หนูเปลี่ยนนิสัยใหม่หนูเก็บที่นอนให้เรียบร้อยหนูทำความสะอาดที่ตรงบริเวณที่หนูอยู่แล้วหนูก็บ้านหนูมีบันไดไหม
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
หนูถูบันไดเลยทำความสะอาดกวาดบ้าน
ให้หนูเช็ดทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ทำความสะอาดเก็บบ้านทำช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างถ้วยล้างชามเปลี่ยนนิสัยหนูแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับหนูเรื่องลมชักเพราะหนูชอบบอกว่าหนูป่วยหนูปวดหัว พอหนูไม่ได้อะไรอย่างใจหนูก็จะ
แต่มันก็ปวดมันก็ชักทุกคืนนะคะ
ขา
มันชักทุกคืนค่ะแต่ตอนกลางวันหนูไม่เป็นแล้ว
ไอ้ที่หนูชักทุกคืนเนี่ยหนูเคยทำให้เขาทุกข์ใจไว้
อ๋อ
พอเวลานั้นหนูก็จะเกร็งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะตอนกลางคืนหนูเป็นทุกคืนแล้วหนูก็จะไปกอดป๊าแม่
อือฮึ
ค่ะ
นี่หนูทำให้เขาทุกข์ใจไว้
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนหนูไม่ได้เป็นแต่หนูชอบบอกว่าหนูป่วยหนูป่วยหนูป่วย
ใช่ค่ะ เหรอคะหนูจำอะไรไม่ค่อยได้
<chuckles> เรื่องของหนูเป็นวิทยาทานให้ลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลูก ลูกหลานพี่น้องที่กำลังชมรายการอยู่ว่าอาการที่เรียกว่ามารยามันส่งผลมาแล้วตอนนี้มันเกิดอาการชักอาการเกร็งทุกวัน
อืม
แล้วหนูจะหายไหมคะแม่ชี
หนูทำแบบที่แม่ชีบอกหนูหาย
ให้ทำความสะอาดบ้านทุกวันใช่ไหมคะ
หนูต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าหนูเปลี่ยนใจไปแล้วกลับตัวกลับใจแล้ว
อืม
แล้วหนูเวลาหนูโกรธอ่ะ
แล้ว
หนูกรีดเสียงร้องออกมาดังๆเนี่ยมันส่งผลมาให้หนูชัก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนลองกรีดลงในรายการสิ
ให้หนูกรีดเหรอคะ
หนูลองทำแบบที่หนูเคยทำกับพ่อแม่หนูสิ
ให้กรีดยังไง
ไม่มีอารมณ์ทำ
<chuckles>
<chuckles> ยังไม่ใช่ยังไม่โดน
ไม่ใช่เหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อารมณ์ที่โกรธแล้วก็แสดงอาการกรีดร้องออกมามันไปเสียดแทงใจพ่อแม่
อืม
แล้วก็หลายๆครั้งที่ท่านรู้ว่าเราไม่ได้เป็นอะไร แต่เราพยายามบอกว่าเราเป็นเราไม่สบายเราปวด
แต่ถ้า คือแม่ชีพ่อแม่หนูเป็นหนี้ด้วยอะค่ะ
ท้อง จริงๆด้วยค่ะอันนี้กรรมจากมารยานะคะขอให้หนูหาย
โอ้ยสาธุ
ขอให้หนูหายอยู่ไกลไหมคะเนี่ย
อยู่พิจิตรค่ะ
ฮะ
อยู่พิจิตร
พิจิตร
พิจิตร
ค่ะ
พิจิตร
ให้ขอให้หนูหายนะ ขอให้หนูหาย
เคยไปหาแม่ชีมา2 ครั้งอะค่ะ
ได้
เคยไปหามาแล้วอะค่ะ
มา ได้ค่ะได้มาหาแม่ชีก็ได้
แล้ว เคยไปมาหามาแล้วค่ะ 2 ครั้งแล้ว
ขอให้หนูหายวันนี้เลยเนาะ
โอ้ยสาธุขอบคุณค่ะ แล้วหนูเป็นผื่นที่หน้าเต็มเลยอะค่ะ
ฮะ
อะไรนะคะ
เป็นผื่นค่ะ
เป็นผื่นที่หน้าหายทุกอย่าง
ค่ะ
หายทุกอย่างค่ะลูก
สาธุพ่อแม่หนูก็จะหมดหนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
โอ้ยขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณนะแม่ชี
หนูฟังก่อนนะที่ตามร่างกายหนูเป็นผื่นคันตามหน้าตาเนี่ยหนูอายใช้ครีมอะไรมันก็ไม่หายหรอกเพราะหนูชอบกินข้าวแล้วชอบไปซ่อนเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้หนูไม่ล้างอ่ะมันก็มากังอยู่ที่หน้าหนูอ่ะ
ค่ะ มีผื่นเยอะ อ๋อ ก็ล้าง
ใช่ไหมคะ
หนูก็ล้างให้พ่อให้แม่หนูอะค่ะ
<laughs> ก่อนที่
มือหนูเป็นแผลหนูก็ล้าง
หนูทำไว้ทั้งนั้นแหละ ขอให้หนูหาย
เหรอคะ ขอบคุณค่ะแม่ชี
อืม นะคะ
พ่อแม่หนูก็จะหมดหนี้เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อหนูทำดีก่อนให้เขาสบายใจก่อน
อ๋อค่ะ
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ชี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เคใช่ไหมคะ
แม่ชีค่ะ
แม่ตอนนี้หนูมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
หมูกระทะข้างบ้านหนูมีปัญหาตอนนี้หนูมาติดต่อเจรจาให้เขา ยกเลิกปิดกิจการไปเลยอะตอนนี้หนูกำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวสักครู่หนูโทรกลับแม่ได้ไหมคะตอนนี้ ใช่ไหมคะคุณแม่คะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เนาะคุณแม่คะหนูคุณแม่อนุญาตให้หนูนะคะหนูจะโทรไปเบอร์นี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
จะเห็นได้ว่า เด็กๆหรือน้องๆที่ชมอยู่รายการทางบ้านเนี่ยจะเห็นถ้าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณพ่อแม่ทุกข์ใจเนี่ยกรรมจะส่งผลมายังเราอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนค่ะ
ถ้า
คือทุกคนเข้าใจว่าลูกอะทำอะไรเราไม่ได้คือพ่อแม่ไม่เอาโทษอยู่แล้วแต่กรรมอะมันทำงานนะคะเดี๋ยวเราคุยกัน
ค่ะ
เบรกหน้า
ในเบรกหน้าได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวมาสนทนากันต่อในช่วงหน้าค่ะ
นะคะ